แล้วล่าสุดเนี่ยนะก่อนจะไปที่กลุ่มมวลชนเนี่ยเขาเรียกตัวเองว่ากลุ่
รวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย
มที่ขยับก่อนวันนี้คือกลุ่มคปท.
ค่ะ ค่ะ
ไปเรียบร้อยแล้วฮะไปหาพรรคร่วมไหนดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยคุณพิชิตชัยมงคลวันนี้นำทีมประชาชนตั้งต้นกันที่กระทรวงการคลังถูกไหมฮะนี่มีเสียงบรรยากาศไหมขอภาพตั้งต้นก่อนนะเอาภาพตั้งต้นก่อนแล้วค่อยๆภาพที่เดินไปอะ ยังไม่ต้องเปิดภาพให้สัมภาษณ์นะภาพขบวนอยู่ไหน นี่ หลังจากตั้งต้นเสร็จสับเนี่ยนะฮะ ถือป้ายแสดงสัญลักษณ์ขอให้พรรครวมไทยสร้างชาติถอนตัวจากรัฐบาล นี่ฮะแล้ววันนี้มีตำรวจคือผู้กำกับสน.บางซื่อพันตำรวจเอกสนองแสงมณีออกมาคุยกับแกนนำคือคุณพิชิต หลังจากนั้นบรรดามวลชนก็เดินทางไปที่หน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ และ อ่านแถลงการนี่อันนี้คือตอนเดินนะฮะ ตอนที่อ่านแถลงการเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็คือขอให้ถอนตัว อันเนื่องมาจากคลิปเสียงของนายกที่คุยกับฮุนเซน ดังนั้นเนี่ยประเทศตอนนี้มันไม่สามารถจะผ่านวิกฤตไปได้แล้วถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะคุณแพทองธารไม่สามารถพาประเทศผ่านวิกฤตได้ดังนั้นต้องเสียสละโดยการลาออกพรรคร่วมต้องร่วมมือกัน ขณะเดียวกันวันนี้ตอนที่มีการอ่านแถลงการขอให้นายกลาออกยังมีการพูดทิ้งท้ายอยากจะชวนคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์มาเดินตากแดดร่วมกันหน่อยไหนมีภาพรัฐมนตรีขิงบ้างไหมเอามาไหมทีมงานคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เพราะสมัยก่อนตอนที่เขาชุมนุมกันกปปส.
กปปส
คุณเอกนัฏท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ฮะซึ่งปัจจุบันอยู่รวมไทยแล้วก็ได้นั่งเป็นรัฐมนตรีแล้วก่อนหน้านี้พวกเขารู้จักกันตอนเป็นกปปส.วันนี้คุณเอกนัฏมาร่วมกับเพื่อไทยแล้วเขาก็เลยบอกว่าอยากให้คุณเอกนัฏมาลื้อฟื้นความหลังมาเดินตากแดดด้วยกันหน่อยตอนนี้เพราะคุณเอกนัฏก็อยู่รวมไทย
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาละสิฮะนี่รัฐมนตรีขิง
อืม
คนนี้ก็ดีกรีประวัติดีมากนะเรื่องการศึกษานี่ฮะ แล้วเป็นรัฐมนตรีเห็นตั้งแต่ตอนเล่นการเมืองใหม่ๆอ่ะ
อืม อืม
วันนี้เจริญกว่าเราแล้วเนี่ยนะ
<laughs> วันนี้รัฐมนตรีแล้ว
<laughs> เป็นรัฐมนตรีแล้วฮะรัฐมนตรีขิง แกนนำเขาก็เลยเรียกถามมาเดินถนนกับเราไหมตอนนี้แบบแดดร้อนๆไหนฟังเสียงทางด้านของแกนนำดูหน่อยคุณพิชิตชัยมงคล
ค่ะ
เดินทางมาในฐานะ มิตร นะครับมาในฐานะมิตรที่ ต้องมาบอกกล่าว นะครับแล้วก็มาเรียกร้อง กันสักหน่อยนะครับ ทั้งหัวหน้าพรรค เลขาธิการพรรคแล้วก็กรรมการบริหารพรรคหลายท่านรวมทั้ง คณะทำงานของพรรครวมไทยสร้างชาติหลายท่าน ล้วนเคยอยู่ในพื้นที่การเคลื่อนไหวภาคประชาชนกันมาก่อนนะครับในปี 56 57 นะครับในนามกกปส.นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าพรรครวมไทยสร้างชาติน่าจะเข้าใจความรู้สึกความต้องการของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี นะครับสิ่งที่สังคมเรียกร้องสิ่งที่ประชาชนเรียกร้องนะตอนนี้ก็คือว่าต้องพาประเทศไทยผ่านวิกฤตไปให้ได้ นะครับผมคิดว่าหลายหลายท่านคิดตรงกัน
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้เนี่ยคนรับหนังสือบอกเป็นผู้อำนวยการพรรครวมไทยสร้างชาติใช่ไหม
ค่ะ เสหิใช่ค่ะ
เสหิ ดร.หิมาลัยผิวพันธ์วันนี้ให้สัมภาษณ์กับช่อง8ด้วยหลังจากที่มวลชนมากดดันให้ถอนตัวอันนี้ด้วยความเคารพเดาได้เลยไม่ถอนหรอกตอนนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อ้าวว่ายังไงบ้างเสหิ
วันนี้ค่ะเสหิก็พูดคุยกับผู้สื่อข่าวของเราน้องบีชมพูนุชนะคะ
แป๊บหนึ่งนะทีมงานเอาผังครม.ใหม่มาไหม เอามาดูหน่อยสิรวมไทยสร้างชาติเดี๋ยวเปิดผังเลยก็ได้เมรวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็คือคุณพีรพันธ์
ใช่ค่ะ
ก็ยังได้นั่งพลังงานใช่ไหมครับเม
ก็พลังงานคุณขิงก็ยังรัฐมนตรีอุตสาหกรรมเหมือนเดิม
นี่เพราะฉะนั้นถามว่าถอนตัวไหมล่ะเขามาเรียกร้องแบบนี้
คือตอนนี้เนี่ยเสหิบอกว่าจริงๆความเห็นในตอนนี้สังคมมองว่าพรรคมีการแตกออกเป็น2ส่วนก็คือส่วนหนึ่ง18เสียงคุณพีรพันธ์อีกส่วนหนึ่ง18เสียงของสีเฮงสุชาติที่ไม่สามารถคุมสสได้ใช่ไหมคะ
แต่วันนี้แกตอบอันนึงน่าสนใจนะถามบอกเห็นม็อบมาอย่างนี้รู้สึกไงแกบอกรู้สึกอบอุ่น แกใช้คำว่ามวลชนห่วงพรรค
ค่ะ
อ๋อเหรอฮะนี่มวลชนยังห่วงพรรคและรู้สึกอบอุ่นพรรคก็ต้องพิจารณาสิ่งที่เป็นประโยชน์เปรียบเหมือนคนเรารักกันบางทีทำอะไรเพื่อแฟนแต่เขาไม่รู้เราต้องอดทนและต้องแลกอาจจะไม่เข้าใจหรือโกรธกันบ้างแต่เมื่อสิ่งสำเร็จเขาจะเข้าใจเรา นี่เปรียบแบบไม่ให้แตกหักเลยนะเหมือนกับตอนนี้แฟนไม่เข้าใจเราแต่เราจะทำเพื่อเขาแล้วเดี๋ยวผลลัพธ์มันออกเนี่ยแฟนเราจะเข้าใจเราเอง
ใช่
แต่ก็เป็นรัฐมนตรีต่อนี่
ใช่ก็คือก่อนหน้านี้เสหิแกโพสต์ Facebook เอาไว้เหมือนกันบอกว่าอธิบายบอกว่าที่ต้องอยู่ต่อเนี่ยเพราะว่าคุณพีรพันธ์ยังมีกฎหมายสำคัญเกี่ยวกับพลังงานที่ต้องมีการผลักดันคือถ้าเกิดเปิดมาเนี่ยกำลังจะเข้าครม.กำลังจะเข้าสภาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะผลักดันให้เรื่องนี้แล้วจะทำให้คนไทย
ให้มันจบก่อน
ใช้ไฟถูกลงน้ำมันก็มีปัญหาที่มีปัญหากันอยู่เนี่ยมันก็จะได้ทำให้ทุกอย่างเนี่ยเดินได้ให้กฎหมายมันผ่านก่อน
ก็สักวันหนึ่งเดี๋ยวแฟนจะเข้าใจ
เดี๋ยวแฟนจะเข้าใจ
เพราะตอนนั้นขอนั่งต่อเพื่อที่จะไปแก้ปัญหาพลังงาน
ค่ะ
ก็มีเหตุผลใช่ไหมเอาฟังเสหิหน่อยฮะ
ว่าในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นความสวยงามของประชาธิปไตยนะครับเราเคารพ ความคิดเคารพสิทธิ์ของแต่ละท่านเคารพการตัดสินใจของแต่ละท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่าเป็นธรรมดาของการเมืองนะครับความเห็นเนี่ยก็แตกต่างหลากหลายได้นะครับอันนี้เรา คงจะไม่ไปก้าวล่วงแล้วก็เคารพทุกความคิดเห็นนะครับของทุกคน ไม่ครับรู้สึกอบอุ่นมากกว่าเพราะว่าเขายังรักและเป็นห่วงพรรคอยู่ถูกไหมครับมีความห่วงใยก็ นำความรักความห่วงใยแล้วก็ความคิดเห็นมาบอกกับทางพรรคนะครับซึ่ง พรรคก็มีหลายส่วนที่ต้องพิจารณานะครับ เราก็ต้องพิจารณาในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับประชาชนสูงสุดนะครับว่าอะไรที่เป็นประโยชน์
คือก็มีเหตุผลถูกไหมฮะในส่วนที่พรรคพยายามจะอธิบายส่วนมวลชนเขาเข้าใจไหมล่ะอันนี้อีกเรื่องหนึ่งล่าสุดวันนี้ไม่ใช่แค่คปท.นะ
ค่ะ
นางหงาคาราวานมาแล้วฮะล่าสุดเมื่อตอนบ่าย 2ครับคุณผู้ชมฮะลานหน้าหอศิลปวัฒนธรรมของกทม.นางหงาสุรชัยจันทิมาธรแล้วก็คุณวสันต์สิทธิเขตซึ่งเป็นศิลปินและนักเคลื่อนไหวทางสังคมและกลุ่มศิลปิน 72 คนประกาศจุดยืนนะครับคุณผู้ชมฮะไล่คุณแพทองธารชินวัตรท่านนายกรัฐมนตรีให้พ้นจากตำแหน่งฮะถามว่าวันนี้น้าหงามาในนามอะไรน้าหงามาในนามเครือข่ายศิลปินปกป้องแผ่นดินไทยโดยเบื้องต้นหลังจากที่ได้ชมคลิปเสียงมีข้อเรียกร้องโดยน้าหงาอ่านแถลงการทีมงานมีภาพของน้าหงาอ่านแถลงเอาภาพที่เกิดเหตุก่อนฮะภาพแหมติดภาพที่เกิดเหตุนึกว่าเป็นอาชญากรรมไม่ใช่นะฮะภาพที่จุดรวมตัวทีมงานเอาภาพตอนอ่านแถลงการขึ้นมาก่อนประเด็นคือน้าหงากำลังอ่านแถลงการหลักใหญ่ใจความคือหนึ่งนายกต้องแสดงความรับผิดชอบสูงสุดโดยการลาออกยุติการขัดแย้งเผชิญหน้า 2. เครือข่ายศิลปินขอประกาศเจตนารมณ์พร้อมเคลื่อนไหวทางสังคมภายใต้กรอบกฎหมาย และ 3. ขอยืนหยัดไม่เอารัฐประหารเดี๋ยวให้ดู3ข้อที่น้าหงาเรียกร้อง ซึ่งถ้าพูดกันตามตรงน่าจะตรงกับมวลชนที่จะรวมตัววันที่
อืม
28 หรือเปล่าเพราะเขาขอให้ลาออกไม่ใช่ยุบสภานะฮะ
ใช่ค่ะ
ขึ้น3ข้อของนางหงาขึ้นมาให้ดูหน่อยนี่ฮะ3ข้อมีเสียงตอนอ่านแถลงการไหมถ้ามีเปิดขึ้นมาหน่อยฮะนางหงาคาราวานอ่านแถลงการ
ขอแสดงจุดยืนอย่างชัดเจน ต่อสาธารณชนดังต่อไปนี้ 1. นายกรัฐมนตรีต้องแสดงความรับผิดชอบสูงสุด ในการลาออกจากตำแหน่งในทันที เพื่อยุติความขัดแย้ง ลดการเผชิญหน้า และหลีกเลี่ยงการสูญเสียที่อาจบานปลาย จนนำไปสู่การฉวยโอกาสของอำนาจนอกระบบที่ไม่พึงประสงค์
ผู้ชมครับและหลังจากวันนี้จริงพอเขาทำกิจกรรมอะไรเสร็จเนี่ยเขาก็แยกย้ายกันกลับน้าหงาเองเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันเนี่ยนะครับคือก็ถามบอกน้าหงาการเคลื่อนไหวครั้งนี้คือจุดประสงค์เนี่ยเอาจริงอย่างที่บอกคือ3ข้อถูกไหมฮะและให้ดูภาพที่เขาไปทำกิจกรรมคู่กันด้วยน้าหงาบอกเป็นเพราะห่วงบ้านเมือง
ใช่
คือน้าหงาบอกว่าทุกคนทราบกันดีว่าตอนนี้เรื่องเนี่ยมันมาจากอะไรผมจะไม่ทวนซ้ำแต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงนายกรัฐมนตรี
อืม
โดยผมอยากจะบอกไปถึงนายกเอาจริงๆก็คืออยากจะฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีประโยคที่บอกว่า ทหารทำเอาเท่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมมองว่าเรื่องนี้ไม่เหมาะสมเพราะทหารเขามีหน้าที่ปกป้องบ้านเมืองจากการรุกรานซึ่งการรับผิดชอบของนายกรัฐมนตรีควรลาออกทันทีหากลาออกไปแล้วสามารถเคลียร์ตัวเองให้สิ้นข้อสงสัยจะกลับมาอีกนางหงาบอกผมไม่ขัดแล้วตอนนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
และกลุ่มมวลชนที่กำลังรวมตัวกันแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของคุณจตุพรหรือกลุ่มคปท.นางหงาบอกผมก็ไม่รู้ว่าจะมีผลกระทบสะเทือนถึงรัฐบาลหรือไม่เพราะเท่าที่ดูตอนนี้รัฐบาลก็เฉยๆราวกับว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดพวกเขายังระดมกำลังจะตั้งรัฐบาลใหม่ๆซึ่งตอนนี้พรรคการเมืองเกิดความแตกแยกอย่างเห็นได้ชัด นางหงาบอกว่าพรรคที่เคยร่วมรัฐบาล เห็นบอกว่ายังขอลาออกเอ๊ะพรรคไหนเม คือขนาดพรรคเคยร่วมรัฐบาลยังขอลาออกน่าจะเป็นภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
ถูกไหมฮะเพราะสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้มันสุ่มเสี่ยงเรียกว่าคอพาดเขียงผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะกระทบกับประเทศไทยในระยะเวลาอันใกล้และไม่เป็นผลดีกับประเทศอย่างแน่นอน
ค่ะ
นี่ฮะนั่นคือเหตุผลทำไมต้องออกมาไหนฟังน้าหงาให้สัมภาษณ์หน่อย
หลักๆก็คือนายกต้องแสดงสปิริตอะไรทำนองนี้รับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นหมายถึงคลิป ระหว่างนายกพูดคุยกับฮุนเซน แล้วก็ สิ่งที่ได้ จะทำอะไรลงไปก็แล้วแต่มันเป็นเรามองว่าเป็นความผิดพลาด แล้วก็ถ้าสปิริตก็คือสปิริตโดย ลาออก โดยทันทีแล้วส่วนว่า จะ เคลียร์อะไรต่างๆนานากลับ ถ้าเป็นบริสุทธิ์ก็ สามารถกลับมาได้นะฮะในจุดนี้ข้อ2ก็เป็น เคลื่อนไหว ภายเราเคลื่อนไหวภายใต้กฎหมายเราชี้แจงตัวเองนะฮะ ทำศิลปะเพื่อประชาชนแล้วไม่ยอมให้ประชาธิปไตยถูกบิดเบือนอะไร ประมาณนี้ประมาณนี้หาอย่างเงี้ยปกป้องบ้านเมืองนะฮะ ทีนี้ข้อ3เนี่ยเรา ยืนยันอย่างมั่นคงว่า ไม่ได้ คือไม่เอารัฐประหารคือผมคิดว่า สถานการณ์อย่างนี้ ทหารไม่ใช่มารัฐประหารอะไรทำนองนั้นไม่จำเป็น แล้วก็ผมก็
ฉะนั้นนางหงาก็ยืนยันไม่เอารัฐประหารแต่ขอให้รับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ